สวัสดีครับ ผมกันเรสซิ่งนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ มาดู Mitsubishi New Triton นะครับ เป็น All New นะครับ อันนี้จริงๆก็ออกมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะฮะ แต่ว่าวันนี้ไปสะดุดตานะครับ ไปสะดุดตาของรุ่นที่เป็นแคปนะครับ แล้วก็ทางโชว์รูมนะครับ มีของพิเศษให้นะครับ คือตัวที่เห็นเนี่ยตอนแรกผมคิดว่าแบบมันเป็นตัวที่เขาตกแต่งมาให้นะฮะ แต่ว่าไอตัวนี้จริงๆแล้วนะครับ เป็นของตกแต่งที่ทางโชว์รูมจัดให้นะครับ ก็คืออันนี้เป็นเป็นสาขาที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ แต่คิดว่าถ้าเกิดว่ารถไททันเนี่ยเวลาออกใหม่นะครับ มันก็สวยน่าดูอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าแถมของเข้าไปให้อีกนะฮะ แถมของแต่งแถม หลายๆจุดนะครับ ก็ถือว่าดูดีขึ้นนะครับ ก็มีสองโฉมที่อยากจะนำเสนอก็เป็นตัวยกสูงทั้งคู่นะครับ ก็เป็นตัวแคปกับตัวสี่ประตูยกสูงนะครับ ราคาเริ่มต้นของทั้งสองรุ่นราคาแจ้งมาว่าไม่สูงเลยนะครับ ถ้าเป็นตัวแคปก็เริ่มต้นที่ หกแสน กว่าๆนะครับ แต่ตัว หกแสน กว่าก็อาจจะออปชั่นไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะฮะ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวออปชั่นเต็มๆหน่อยก็น่าจะเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ตัว Double Cab นะฮะ Double Cab ก็คือตัวสี่ประตูนะครับ ตัวสี่ประตูก็เริ่มต้นที่ เจ็ดแสน กว่าบาทนะครับ เจ็ดแสน กว่าบาท เอ่อ ถ้าพูดถึงว่าราคานี้นะครับ ราคาประมาณ หกแสน ถึง เจ็ดแสน เนี่ย ถ้าเปรียบเทียบกับรถเก๋งแบบดีๆสักหน่อยนะครับ ราคาพอๆกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวลองมาดูกันนะแต่ละมุมเนาะว่ามันมีอะไรพิเศษบ้างนะครับ เริ่มต้นจากมาดูตัวแคปนะครับ ตัวที่ผมไปสะดุดตา ตัวนี้เป็นตัวที่กำลังจะส่งลูกค้านะครับ กำลังจะส่งมอบลูกค้าก็คือลูกค้าจองไว้แล้ว แล้วก็มาลองขับเรียบร้อยนะครับ อันนี้ทางศูนย์บริการก็จะแถมของให้เพียบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของแต่งมือเปิดโครเมียมนะครับ มีที่ปิดฝาถังน้ำมันโครเมียมนะครับ คือมีของตกแต่งนะครับ ของตกแต่งเพิ่มเติมที่ทางศูนย์บริการนะครับ ทางโชว์รูมแถมให้พิเศษนะครับ อันนี้น่าจะเป็นแล้วแต่แล้วแต่ว่าเราคุยกับเซลล์ประมาณไหนนะฮะ แล้วก็มีโปรโมชั่นของโชว์รูมประมาณไหนนะฮะ เดี๋ยวนี้ผมจะทิ้งเบอร์โทรของเซลล์ไว้ให้ทางด้านใต้คลิปนะครับ ก็ลองนั่นดูนะครับ ปกติที่เราเห็นนะเนาะ รถ Mitsubishi ที่เราไปดูเบื้องต้นนะครับ มันก็ดูดีนะฮะ มันก็ถือว่าดูดีมากๆนะครับ สำหรับภายนอก ตัวออปชันตัวอะไรเดี๋ยวผมจะขออนุญาตข้ามพวกนี้ไปเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวไปดูทางคลิปอื่นๆนะครับ ตัวออปชันตัวสมรรถนะอะไรของมันนะครับ พูดถึงว่าความดูดีของมันนะฮะ ความดูดีของมันก็ถือว่าดูดีมากๆสำหรับมิซูนะครับ แต่ถ้าพอได้มีของแถมนะครับ ของแถมของแต่งเพิ่มเติมเนี่ยผมว่าสวยเลยนะ อันนี้ยังยังขาดอยู่เล็กน้อยเนาะ ถ้าเพื่อนๆสมาชิกเอาไปก็เอาไปใส่เพิ่มนะครับ พวกอของตกแต่งกันชนหน้ากันชนหลังแหลกแหลกหลังคาอะไรพวกเนี้ยนะครับ หรือว่าจะเป็นพวกล้อมงล้อแม็กอยากเปลี่ยนก็นั่นนะครับ แต่ว่าล้อแม็กก็ถือว่าลายสวยอยู่นะครับ ถือว่าดูดีเลยนะครับตัวนี้ใส่ตัวโครเมียมมา ก็ถือว่าจัดเต็มนะครับ จัดเต็มระดับหนึ่งแล้วนะฮะ เอาออกไปขี่ก็ไม่ต้องเรียกว่าไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ ภายในก็เพิ่มให้มั่งนะครับ เพิ่มให้มั่งเล็กน้อยนะครับ อันนี้ซุ้มโป่งล้ออ่ะมันเป็นซุ้มโป่งล้อแท้นะครับ ซุ้มโป่งล้อแท้ก็คือมามากับตัวมันเลยนะครับอ่าพูดถึงว่าถ้าเกิดเราเอามามาใส่เองอ่ะเราก็อาจจะใส่เป็นที่ครอบทั่วไปนะครับ แต่ก็น่าจะดูดีขึ้นนะ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้มันมีหรือยังนะครับ ซุ้มโป่งเป็นคิ้วนะครับ ภายในของรถไททันตัวที่เป็น Triton Plus นะฮะตัว Triton Plus ตัวปี สองพันสิบเก้า นี้นะครับ ก็ถือว่าสวยนะครับ ถือว่าสวยมากๆ ก็เป็นสีดำนะครับ สีดำเข้มๆเลยนะครับ ตัดด้วยสี silver แล้วก็มีสีโครเมียมผสมเข้าไปด้วยนะครับ ก็เป็นเป็นอะไรที่แบบ ผมว่ามันมันก็ดูดีมากๆนะฮะ อันนี้น่าน่าจะแถมตัวพวกพรมเท้าให้นะครับ มีพรมเท้ามีที่ ดักฝุ่นอะไรพวกนี้นะฮะ ภายในก็น่าจะแถมหลายตัวอยู่นะครับ ภายในโออามากนะครับ ภายในโออามาก ดูทั้งทั้งดูดีนะครับ ดูดีดูสวย แล้วก็ภายในก็กว้างน่าดูนะครับ ตัวเรื่องของ cab ตัวนี้เปิดได้นะครับ cab เปิดได้ก็สามารถจะ ขึ้นขึ้นไปจาก ด้านด้านข้างได้เลยนะครับ ก็คือไม่ไม่ต้องไม่ต้องให้ให้คนเขาพับเบาะก่อนเนาะ ปกติถ้าเกิดว่าเป็นรถมือสองเก่าๆอ่ะเราก็ต้องพับเบาะก่อนก่อนจะขึ้นแคปนะครับ แต่นี่ไม่ต้องเลยเดินขึ้นไปเลยนะครับ ตัวเครื่องของตัวนี้ก็เป็น เครื่องที่เรียกว่า สองจุดสี่ เนาะ สองจุดสี่ ก็เป็นเครื่องไม่ค่อยไม่ค่อยกินน้ำมันเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ซีซี ไม่ค่อยสูง เป็นเครื่องอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับ แต่ว่าแรงม้าที่ใส่มาให้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้านิดๆนะฮะ โอ้โห นี่ว่าเรียกว่าเหยียบบินเลยนะฮะสำหรับรถไททันนะครับ ก็คือความแรงของพวกมิซูเนี่ยหายห่วงอยู่แล้วนะครับ เรื่องความแรงเรื่องอะไรที่มันประมาณอย่างเงี้ยนะครับ ของเขาใส่มาให้เต็มๆอยู่แล้วนะครับ แรงม้าขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้านี่ก็น่าจะแรงระดับต้นๆเลยนะครับสำหรับรถกระบะในประเทศไทยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับ ซี ซี ด้วยนะ ซี ซี ที่มันมีมีมาให้นะครับ อยู่ที่ สองพัน สี่ร้อย ก็ถือว่าไม่กินนะครับ ถือว่าไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะครับ ก็มาแถมตัว Double Cab นะครับ Double Cab ก็คือตัว สี่ ประตูให้อีกสักอีกสักคันนึงนะครับดูมาดูเล่นๆอีกสักรอบนึง ไอตัว Double Cab นี่ก็หน้าตาคล้ายๆกับตัว Cab นะครับ แต่ก็จะมีตัวประตูนะครับที่มันเป็น สี่ ประตูนะครับก็จะมีความกว้างในห้องโดยสารเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าขนาดของแคปนะขนาดของกระบะนะครับก็จะสั้นลงนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านที่เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันที่บรรทุกเยอะๆนะครับ บรรทุกเยอะๆก็แนะนำว่าเป็นพวกแคปนะครับ แต่ถ้าเป็นพวก สี่ ประตูนี่ก็จะมีความอเนกประสงค์เพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือ ไปกันได้หลายคนนะครับ ถ้าครอบครัวมีสมาชิกกันเยอะๆนะครับ ก็ใช้พวก สี่ ประตูนะครับ แล้วก็ขนข้าวขนของอยู่ที่ระดับ ไม่เยอะมากมายนะครับ ไม่เยอะมากมาย ไอ้พวกตัวที่เป็น สี่ประตูนะครับ ก็จะจดทะเบียนอีกแบบหนึ่งนะครับ จะเป็นจะเป็นการจ่ายภาษีเหมือนรถเก๋งนะครับ จะเป็นการจ่ายภาษีเหมือนรถเก๋งก็จะราคาสูงหน่อยนะครับ ถ้าพูดตามภาษาเราก็จะสูงหน่อย แต่ถ้าเป็นพวกรถแคปภาษีก็จะถูกกว่าเยอะนะครับ ทางด้านหน้าก็คล้ายๆกันนะฮะคล้ายๆกันตัว Double Cab เนี่ยราคาเริ่มต้นนะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนเจ็ด เจ็ดแสนแปด นะครับก็ถือว่าไม่ไม่แพงนะฮะถือว่าไม่แพงสำหรับรถมิซูน่าใช้นะครับ ภายในถ้าเป็นตัว Double Cab ตัวสี่ประตูนี่ถือว่ากว้างเลยนะครับกว้างเลย โอ อาร์ เลยนะครับอันนี้ผมถ่ายจาก เบาะที่นั่งนะครับแถวที่สองนะครับเบาะที่นั่งแถวที่สอง ดูทางด้านหน้าไม่ไม่รู้สึกว่าอึดอัดเลยนะเนี่ยนั่งถ่ายก็ได้ได้ยื่นมือไปถ่ายนะครับเพราะมันมันก็ค่อนข้างกว้างค่อนข้างยาวนะครับ การตกแต่งก็ถือว่า ก็ถือว่าดีนะถือว่าดีมากๆนะครับก็เป็นสีดำนะครับตัดสี silver นะครับ มีโครเมียมนิดนึงนะตรงตรงพวงมาลัยเล็กน้อยนะครับมีที่เปิดประตูอะไรพวกนี้ฮะ แต่สีก็เหมือนอ่าค่อนข้างจะใส่ใจนะครับทางมิซูค่อนข้างจะใส่ใจกับการตกแต่งภายในชุดนี้ค่อนข้างจะมากนะครับ ก็มีความสะดวกสบายนะครับออปชันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับแต่ส่วนออปชันเดี๋ยวผมจะ ไม่ไล่แล้วกันนะ <laughs> ดูไปดูคลิป คลิปเกี่ยวกับสมรรถนะแล้วกันนะครับวันนี้มามาเยี่ยมชมความสวยงามของมันนะฮะ นี่ฮะปุ่มกดเยอะมากเลยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆสมาชิกอ่า จะไปก็ทดสอบลองขับที่โชว์รูมก่อนนะครับเพราะว่าทางการเรสซิ่งไม่แน่ใจว่าปุ่มอะไรเอาไปใช้อะไรมั่งนะครับ มาดูที่นั่งแถวที่สองนะครับที่นั่งแถวที่สองที่อยู่ทางด้านแคปก็คือทางด้านฝั่งผู้โดยสารก็ถือว่าสวยนะครับ ถือว่าสวยแล้วก็กว้างนะครับกว้างมากถ้าใครแบบใช้ ครอบครัวใหญ่ๆนะฮะมีครอบครัวใหญ่ๆคิดว่าจะเหมาะเลยนะครับคิดว่าจะเหมาะเลยนะครับรถสี่ประตู Double Cab นี้นะครับ ก็เป็นรถ Mitsubishi Triton นะครับเป็น All New นะครับ ถ้าเวลาใส่ของแต่งแล้วผมว่ามันดูดีดูดีขึ้นกว่าที่ที่เราเห็นปกตินะฮะ เพื่อนๆสมาชิกก็มาลองทดสอบนะฮะแล้วก็ลองถามที่โชว์รูมดูนะครับว่ามีของแถมอะไรมั่งนะครับอันนี้ก็พามาดูเลยนะครับว่าของแถมเวลาใส่เสร็จแล้วนะครับใส่เสร็จแล้วก่อนที่จะส่งมอบให้ลูกค้าเนี่ยมันดูดีขนาดไหนนะครับ จากปกติก็จะดูเรียบๆเนาะอันนี้จะมีมีเงาขึ้นนะครับมีประกายมากขึ้นเพราะว่าใส่ของแถมของแต่งไปแล้วนะครับ ล้อมงล้อแม็กถือว่าสวยเลยนะครับล้อแม็กเนี่ยใส่รู้สึกจะขอบสิบแปดนิ้วเลยละมั้งครับเนี่ย นะฮะล้อแม็กใหญ่แล้วนะครับ แต่ว่าด้วยด้วยความที่มันใหญ่ ของรถนะฮะความที่ที่ที่รถมันคันใหญ่มากนะครับ ผมว่าใส่นู่นนะฮะแม็กขอบสักยี่สิบสองก็ยังไหวนะฮะ ก็ยังไม่เต็มซุ้มนะใส่ขอบยี่สิบสองเพราะเพราะความใหญ่ของมันจริงๆนะฮะรถรถ Triton อ่า All New ตัวนี้นะครับ ก็พามาดูเบื้องต้นนะครับพามาดูเบื้องต้นเรื่องความสวยงามของมันนะครับเรื่องการตกแต่งก่อนที่จะส่งให้ลูกค้านะครับว่าเขาใส่อะไรมาให้ก่อนที่เขาจะส่งมอบให้เรานะครับ อ่าก็ราคานะครับราคาย้ำอีกรอบนึงตัวแคปนะครับตัวแคปที่เปิดได้นะครับก็เริ่มต้นอ่า ไม่ใช่สิตัวแคปยกสูงนะฮะตัวแคปยกสูงตัวที่เราเห็นอยู่นี้นะครับอ่าราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่หกแสน อ่า หกแสนแปด นะครับ หกแสนแปด หกแสนเก้า ฮะราคานี้ก็อ่าก็ถือว่าน่าใช้นะฮะถ้าเปรียบเทียบกับรถเก๋งนะเพราะรถเก๋งก็ อ่าอย่างอย่าง Vios อย่างเงี้ย Vios ก็ราคานี้เลยนะฮะถ้าพูดถึงว่าเราจะซื้อรถเก๋งเนี่ยเราก็มองพวกไอ้ตัวนี้ด้วยนะครับเพราะว่าราคาใกล้เคียงกันแหละนะครับและส่วนตัวที่เป็น Double Cab ตัวสี่ประตูนะครับก็แพงขึ้นประมาณแสนหนึ่งนะครับแพงขึ้นประมาณแสนหนึ่งราคาก็เริ่มประมาณ เจ็ดแสนแปดหมื่น ประมาณนี้นะครับ แต่พูดถึงว่าความแตกต่างระหว่าง cab กับ Double Cab นะฮะก็แตกต่างที่ภาษีนะครับภาษีเวลาเราจะซื้อไปใช้แล้วก็ดูดูเรื่องของค่าใช้จ่ายระหว่างที่เราใช้มันด้วยนะครับเพราะว่าภาษีแตกต่างกันนะครับรถ cab ราคาไม่สูงเลยนะครับราคาไม่สูงเลยสำหรับภาษีนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นสี่ประตูก็ ขึ้นขึ้นตามที่ ซี ซี นะครับขึ้นตามที่ ซี ซี แล้วก็มันจดเป็นรถเจ็ดที่นั่งบุคคลก็จะแพงขึ้นนิดนึงนะครับผมยังไงก็ขอบคุณอย่างสูงนะครับวันนี้พามาเยี่ยมชมความสวยนะครับขอบคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับ